มาซอยกันเด้อ บูชาเหรียญปูชีปะขาวสามร้อยเก้าสิบเก้าตรงเขามาหาพอเพื่อผู้เพิ่นถือผู้เพิ่นมีพานล่อรับเฮาอยู่นี่ละเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่มีอิทธิฤทธิ์เพราะว่าปูชีปะขาวเฮา ผ้าเฮาสร้างเฮาแปลงผ้าเฮาลำเฮารวยผ้าเฮาเฮ็ดหน้าค่าขึ้น ต่อจากนี้ไปให้เฮาเวียดทุกข์เวียดยากเวียดเคราะห์เวียดเข็นเวียดกรรมเวียดเวรหายความสาบแสงเด้อ บุญคุณบุญกุศลของพอที่พ่อนเล่าทรงไปให้ ก็ขอให้ผู้ที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี้รับเอาไปหลายๆหมื่นหลายๆแสนหลายๆล้านเออเว้าแล้วนั่งก็เดินเข้ามาบูชาเหรียญผู้ที่ประขาวเนาะลูกเนาะสามร้อยเก้าสิบเก้าตอนหนึ่งเหรียญได้ลูกเด้อสิไปใต้ไปใสสิไปซ่ามาไว้ พอเฮาสินำปกปักรักษาคุ้มครองอธิษฐานแล้วงานการเฮาจะสิบ่อับเฉามีแต่ก้าวหน้าลุ่งเลี้ยงลุ่งเลี้ยงเฮ็ดบ่พอได้ลูกก็สิได้เฮ็ดบ่พอมีลูกก็สิมี ให้ทำหน้าค้าขึ้นได้ลูกเด้อเงินเดือนเพิ่นก็ให้ได้แสน เงินจะเดือนนี้ไปให้ก็ให้ได้แก้วบ่มีโทษโทษให้อย่ามาพานมาให้อย่ามาเบียดเบียนเด้อสาธุสาธุ บุญทานที่ทำกลายเป็นได้น้ำช่วยทิพย์นานา เป็นทิพย์นำทองเงินทองโสภากับพระนางฟ้าทำเป็นบริวาร ช่วยทิพย์ครั้งนี้เกิดผลทวี
แต่ละคน
ยาวนาน ถึงญาติทุกแห่งครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่ามาได้เยอะ บุญเกิดขาวแก้ว
เอาแล้วแล้วยกมือไป เออ
ใจ
อ่ะ
ของ ต่อตาปูหมอนน้อยนงนอง จะ
ลูกเอ้ย
เรา
นะโมมาพร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตัวเราไม่ใช่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
จะตาเรา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เรา
นะโม
จาก
ตัสสะภะคะวะโต
อินทาเทวาสวด
อะระหะโต สัมมา
พระเทพ
สัมพุทธัสสะ นะโม
พระภูมิเจ้าที่สาธิพระ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระ
โสติยา
พระเจ้ามหา
ปัญจเลทนัง นาโก
ยมพระจาพระ
โอภะโห เทนะคานัง นิพานัง สรณังสุขัง ปฏิเทติ สมาธิติสุขังเทติ อนาคเต ปรินิวานัง เท โย โห ตุ อิมานิมะยัง ภันเต จตุปัจจยทานัง สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยทานัง สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ ธัมม